รัฐบาลกัมพูชาเปิดตัวการขุดคลองฟูนันเตโชอย่างเป็นทางการแต่ชาวกัมพูชาไม่พอใจแห่คอมเมนต์ต่อว่าจนเพจข่าวชื่อดังของประเทศต้องลบโพสต์ทิ้งไปเลยครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมนะครับหลังจากที่รัฐบาลกัมพูชาโดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตทำพิธีเปิดการขุดคลองฟูนันเตโชอย่างเป็นทางการโดยไม่สนใจคำเตือนของเวียดนามเลยนะครับและประกาศให้ชาวกัมพูชาหยุดงานทั้งประเทศเป็นวันหยุดของชาติด้วยนะครับชาวกัมพูชาที่หากินรายวันต่างก็ไม่พอใจครับเพราะว่าพวกเขานั้นสูญเสียรายได้ส่วนชาวกัมพูชาที่พอมีความรู้ต่างก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าคลองนี้มันไม่ได้จำเป็นกับประเทศของพวกเขาเลยและมันก่อภาระหนี้สินยาวให้กับกัมพูชาซึ่งมีภาระหนี้สินมากพออยู่แล้วหนักขึ้นไปอีกโดยปัจจุบันครับกัมพูชาต้องใช้เวลามากกว่าร้อยปีในการชำระหนี้ต่างประเทศนะครับซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาเคยบอกตลอดมาว่าพวกเขาจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยในปี สองพันห้าสิบ หรืออีกประมาณยี่สิบห้า ปีข้างหน้าแต่ชาวกัมพูชาก็ยังไม่เห็นวี่แววครับว่ามันจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยได้อย่างไรถ้ามันยังคงต้องใช้หนี้ต่างประเทศมากกว่าร้อยปีและต้องให้คนอื่นมาบริหารแผ่นดินของตัวเอง เก้าสิบเก้า ปีบ้าง ห้าสิบ ปีบ้างรวมไปถึงการเสียอธิปไตยในดินแดนอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นสี่จังหวัดที่เสียให้กับเวียดนามไปในเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือคลองนี้ที่กำลังจะขุดซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลจีนนะครับที่จะมาขุดคลองและบริหารจัดการคลองให้ก่อนหน้านี้มันก็เห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินท่าเรือหรือทางด่วนที่จีนมาสร้างไว้ให้ชาวกัมพูชาเองแทบจะไม่ได้ใช้และคนที่ต้องจ่ายค่าบริการแพงแสนแพงนั้นไม่ใช่นักท่องเที่ยวมันกลายเป็นชาวกัมพูชานั่นเองส่วนท่าเรือที่สร้างแล้วไม่ได้ใช้อย่างท่าเรือรูปนกเนื่องจากไปสร้างท่าเรือในบริเวณที่น้ำตื้นเขินพอน้ำลดปัญหาก็คือเรือไม่สามารถเข้าไปจอดในท่าเรือได้มันก็กลายเป็นท่าเรือร้างส่วนสนามบินเสียมเรียบอังกอร์ที่สร้างเสร็จมาแล้วเป็นระยะเวลาแรมปีก็แทบจะไม่มีเครื่องบินมาจอดนะครับมีสายการบิน low cost ของเวียดนามไปบินลงที่นั่นประมาณสองเที่ยวต่อวันเท่านั้นเองนะครับอย่างที่ได้รายงานไปในข้างต้นนะครับว่าชาวกัมพูชานั้นเขารู้สึกว่าคลองฟูนันเตโชนั้นมันสร้างความเดือดร้อนมากกว่าประโยชน์ครับเพราะชาวกัมพูชาที่อยู่บริเวณสองฝั่งไหล่คลองที่จะต้องขยายออกไปนั้นจะต้องเสียพื้นที่ที่ดินของตัวเองที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษโดยที่ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหน ส่วนค่าชดเชยของรัฐบาลที่บอกว่าจะจ่ายให้นั้นมันก็น้อยนิดต่ำเตี้ยเรียดินและยังไม่มีการออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าจะได้เท่าไหร่และมันจะเพียงพอต่อการหาที่อยู่อาศัยใหม่ของพวกเขาหรือไม่ทีนี้มามองในฝั่งมุมของประเทศไทยของเรากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับว่าเราจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างโดยในทางตรงนะครับหลังจากคลองนี้ขุดเสร็จแล้วนะครับเรือขนส่งสินค้าบางส่วนที่กัมพูชาเคยใช้ส่งสินค้ามาลงที่แหลมฉบังที่สัตหีบเพื่อขนเข้าผ่านด่านทางจังหวัดตราดเข้าไปที่กัมพูชาหรือที่จันทบุรีเข้าไปที่กัมพูชานั้นก็จะมีปริมาณลดลงครับแต่มันก็คงจะไม่ได้ใช่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็คงจะไม่กระทบกับประเทศไทยเรามากสักเท่าไหร่ไม่เหมือนกับทางฝั่งของเวียดนามที่จะเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงมากกว่าไทยแต่ปัญหาที่จะตามมาจริงๆก็คือเรื่องของการที่ชาวกัมพูชาที่ถูกไล่ที่ดินไร้ที่อยู่อาศัยบางส่วนน่าจะหันหน้าเข้ามาที่ประเทศของเราเพื่อหาความมั่นคงทางการเงินทางงานหรือบางคนอาจจะเข้ามายึดอาชีพที่กลายเป็นอาชีพที่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นขอทานหรือปัญหาอาชญากรรมในอนาคตนั่นเองนะครับหลังจากที่สื่อของกัมพูชาได้รายงานเรื่องนี้ออกไปนะฮะอย่างที่อ่านบอกไปว่าเขาก็ไม่ค่อยพอใจละครับสื่อของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus เนี่ยโพสต์โพสต์แรกลงไปนี่ชาวกัมพูชามาถล่มไม่พอใจจนทางสำนักข่าวต้องลบโพสต์นี้ทิ้งไปเลยยังคงพอเหลือคอมเมนต์ให้แอดได้อ่านก็คือจากเพจของเกาะสันติภาพนะครับโดยชาวกัมพูชาที่ออกมาคอมเมนต์ไม่พอใจเนี่ยนะครับก็จะโดนชาวกัมพูชาที่นิยมในรัฐบาลกัมพูชากล่าวหาว่าเป็น ไอ โอ ของเวียดนามนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าที่ดินของฉันพวกเขาเอาที่ดินของฉันไปแล้วเอาไปตอบแทนให้กับพวกทุนจีนพวกเนี้ยหน้าหนามากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ามันคงสมหน้าสมตารัฐบาลนี้แล้วละฉีกขาดประเทศของเราออกเป็นท่อนๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าที่ประเทศอื่นถ้าใครอยู่ในที่ที่รัฐพัฒนาถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆหรืออาจจะฟลุกได้ค่าชดเชยเกินสามเท่าของที่ดินเลยในบางที่แต่ที่ประเทศของเรานั้นมีแต่น้ำตาของผู้คนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าพวกสื่อของรัฐพวกเนี้ยถ่ายทอดแต่พิธีเปิดแต่ไม่เคยไปสอบถามผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะก็บอกว่าระวังตัวเอาไว้นะทุกคนคนที่เข้ามาพูดความจริงนะส่วนใหญ่จะติดคุกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าสื่อในประเทศทำไมไม่ไปสอบถามคนที่แพรกจิกดูบ้างว่าเขาได้รับเงินชดเชยกันหรือยังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ามันก็สมหน้าสมตากับรัฐบาลนี้แล้วละอันธพาลก็ปกครองแบบอันธพาลฉันหวังว่าประเทศของเราจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมในอดีตความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าข่าวล้างสมองเหมือนเคยที่ทำมาเป็นปกติในอดีตนะมันใช้การไม่ได้แล้วละชาวเขมรของเรารับรู้ทุกอย่างได้เวลาหยุดหลอกลวงฉันแล้วพวกสมองป่วย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นสื่อที่ดีอย่าปล่อยให้ข่าวชาวบ้านที่สูญเสียที่ดินโดยไม่ได้รับค่าชดเชยนั้นต้องสูญหายไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขามาตั้งคำถามสั้นๆเอาไว้นะครับโดยบอกว่าฉันไม่เข้าใจเลยทำไมนักข่าวของประเทศของเราถึงชอบบิดเบือนความจริงโดยในเนื้อหาของข่าวนี้นะครับก็บอกว่าประชาชนชาวกัมพูชาทุกคนต่างยินดีกับคลองนี้และประชาชนที่อาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งคลองนั้นได้รับเงินชดเชยที่น่าพอใจและยินดีที่จะย้ายออกนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกตัวเลขอะไรเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันเป็นคนในพื้นที่มันไม่มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นมีเพียงน้ำตาของความหมดหวังหมดศรัทธาของประชาชนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าราคาที่ดิน สามหมื่น ดอลลาร์แต่รัฐบาลชดเชยให้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เท่านั้นความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าในจังหวัดเปรยเวงค่าชดเชยที่ดินหนึ่งตารางเมตรช่วยออกข่าวให้ฉันหน่อยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าชาวกัมพูชาที่ต่างพากันไปยินดีกับความสุขชั่วคราวนั้นรอรับผลกระทบที่แท้จริงได้เลยและในอนาคตพวกเราจะได้รับค่าตอบแทนที่สาสมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าสื่อข่าวของรัฐน่ะช่วยถ่ายทอดความจริงบ้างเถอะอย่าโกหกให้มากนักเลยอย่าได้ซ้ายจัดเกินไปหรือขวาจัดเกินไป ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับก็มีชาวกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบเยอะครับเพราะว่าคลองนี้มันยาวมากๆนะครับแล้วก็มีการเวนคืนที่ดินมากมายในระหว่างทางนั้นก็ยังมีจุดรับพักส่งสินค้าที่ต้องเวนคืนพื้นที่กว้างมากๆนะครับทำให้ผู้ได้รับผลกระทบนั้นมีมากมายหลากหลายครอบครัวครับพวกเขาต่างก็มาตัดพ้อนะครับว่าได้รับค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสมแล้วก็หนำซ้ำสื่อของรัฐเองก็ยังนำเสนอข่าวเฉพาะข่าวที่รัฐบาลอยากให้ออกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีทั้งที่จริงๆแล้วมีประชาชนที่ต้องเสียน้ำตาและได้รับผลกระทบมากมายประเทศไทยของเราเองก็คงจะต้องเตรียมรับมือเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้สถานการณ์ของเพื่อนบ้านนั้นไม่ดีเอาเสียเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศอย่างเมียนมาที่สถานการณ์สงครามนั้นกลับมาครุกรุ่นอีกครั้งทางฝั่งสปป.ลาวเป็นปัญหาเรื่องของวิกฤตค่าเงินนะครับทำให้ชาวลาวหลั่งไหลเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรามากขึ้นส่วนชาวกัมพูชานี่คือประชากรส่วนใหญ่ของแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยของเราบางส่วนก็มาสร้างประโยชน์ให้ไทยเราจริงๆนะครับแต่บางส่วนก็มาสร้างความเดือดร้อนบางคนเริ่มมาแย่งอาชีพของคนไทยแล้วและปฏิเสธไม่ได้ว่าคนไทยของเราเองนี่แหละครับที่สมยอมให้เขามายึดเอากิจการที่ควรจะเป็นของคนไทยไปเช่นร้านค้าแผงลอยต่างๆที่คนไทยเรายอมเป็นนอมินีให้คนกัมพูชาค้าขายในประเทศไทยครับคุณผู้ชมและครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ